สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพามาแยกตัวนี้ค่ะ บอนกระดาษด่างนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่รอบคอต้นแม่เขาเลยนะคะ อัดแน่นกันไปเลย ไปดูวิธีแยกกันเลยนะคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง <coughs> ก่อนอื่นเลยก็สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือหน้าฝน สัตว์เลื้อยคลานมันจะค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีถ้าอย่างกิ้งกือก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นตะคงตะขาบเนาะก็อาจจะอันตราย ทีเนี้ย เราก็ ไปดูที่ตัวที่เราจะแยกเลยค่ะ ตัวดินนะคะเขาค่อนข้างที่จะนิ่ม นะคะ เพราะว่าตัวนี้คือ เอ่อรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมาบางส่วนด้วยนะคะ ตัวดินเขาก็จะมีความชื้นดีนะ ป้อมก็จะค่อยๆแซะออกมานะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ให้เขาแบบกระทบกระเทือนมากนะคะ ก็ใช้เป็นไม้แหลมๆอะค่ะ คุยๆออกมาค่อยๆคุย บางท่านก็จะใช้เป็นน้ำฉีดลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ดินนะคะเขาก็เด่นหลุดออกไปง่ายๆนะคะ จะใช้เป็นน้ำฉีดก็ได้ หรือจะค่อยๆแซะออกก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย อ่านี่เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะเอาต้นไหนยังไงออกมาบ้างนะคะ วันนี้คือเราจะแยกออกมาแล้วก็ทำการอนุบาลต้นก่อนนะคะ คือ เอ่อจะไม่ต้องชำแล้วอะค่ะ นี่คือจะลงวัสดุปลูกเลย ค่อยๆแซะลงไปนะคะ ค่อยแซะลงไปแบบนี้ นี่ก็จะมีต้นใหญ่เอ่อต้นเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย นะคะ ใช้น้ำช่วยก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกระทบกระเทือนมาก นะ เดี๋ยวป้อมจะเอาน้ำมาฉีดอีกทีหนึ่ง ให้มันแยกง่ายๆนะคะ <coughs> พอครับ อ่า ใช้เป็นน้ำนะคะ ค่อยๆฉีดลงไปตรงโคนต้นที่เราจะแยกออกมานะคะ ช่วยได้ช่วยได้ เพราะบางทีแซะเนาะแล้วเดี๋ยวไปโดนรากเขา บ่อยๆเข้ามันก็ชะงักกระทบกระเทือนเปล่าๆ เดี๋ยวกระทบกระเทือนราก ประมาณนี้นะคะ ก็ฉีดๆลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเอาต้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ต้นนี้คือต้นใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลย เราจะเอาต้นนี้ ออกมา ฉีดเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ดินมันออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวป้อมก็จะใช้นิ้วหยิบลงไปเลย แล้วก็ดึงต้นเขาออกมานะคะ รากขาดบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเขาก็สร้างรากใหม่ได้นะ อ่ะ ค่อยๆดึงเขาขึ้นมาเลยค่ะ โอเคแล้วนะคะ ต้นแรกนะ นะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเขานะคะ แช่ไว้ในน้ำของเรา น้ำตัวนี้นะคะ ป้อมจะผสมน้ำหมักมูลไส้เดือนลงไปนะคะ แล้วก็แช่รากเขาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเหี่ยวเฉานั่นเอง เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแยกต้นอื่นที่เราจะทำการปลูกเลย แล้วก็ไปดูขั้นตอนการเตรียมวัสดุปลูกด้วยอะไรด้วยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นใบก้ามปูหมักนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน ผสมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราจะเติมลงไปตรงบริเวณโคนที่เราทำการแบบเทน้ำลงไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็หน้าดินเนี่ยมันชะล้างไปจนต้นเนี่ยค่ะ มันมันลอยขึ้นแบบนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องเติมวัสดุ เพื่อกบโคนลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องท่วมนะคะแค่เล็กน้อยก็พอนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เติมลงไปตรงนี้นะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เนี่ยดูกิ้งกือเต็มเลย นะคะ กิ้งกือเยอะมาก อ่ะ กบโคนไว้นิดนึงนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย หมูไส้เดือน หมูไส้เดือนก็ อ่า เนี่ยค่ะ อยู่รอบๆได้ ตรงโคนก็ไม่เป็นผลค่ะ เพราะว่า มันไม่มีก๊าซ ความร้อนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ตรงโคน แบบใกล้ๆหน่อใกล้ๆโคนเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยค่ะ ป้อมก็จะเติม ลงไป ประมาณนี้นะคะ ลงไปให้ตัวต้นเขานะคะ แล้วก็ทำการบำรุงดูแลไปค่ะ เดี๋ยวต้นเขาก็จะให้ลูกได้อีกนะคะ นี่ เรามาดูเป็นวัสดุปลูกกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ป้อมจะใช้เป็นใบก้ามปูหมักนะคะ ตัวนี้ป้อมจะเอาใบก้ามปูประมาณสองส่วนนะคะ แล้วก็ มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน มะพร้าวสับชิ้นเล็กหนึ่งส่วนนะคะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรผสมสำหรับที่จะเอาลงปลูกบอนกระดาษด่างเลยนะคะ มะพร้าวสับนะคะ ล้างน้ำแช่น้ำ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เขาจะ ล้างสารเทนนินลดความเป็นกรดออกมา เพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้มันชะงักนะคะ แล้วก็ เพิ่มความโปร่งให้กับวัสดุปลูกด้วยนะคะ มูลไส้เดือน ช่วยในการบำรุงรากนะคะทำให้ฟื้น ต้นฟื้นไวนะคะ แล้วก็ตัวใบก้ามปูเนี่ยก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับพืชอยู่แล้วนะคะ ให้มีความแข็งแรงเจริญเติบโตได้ไวนั่นเองนะคะ ใบก้ามปูที่ใช้ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมีก๊าซ หรือความร้อนทำให้ต้นพืช รากเน่าหรือระบบรากมีปัญหานะคะอ่ะ ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นส่วนผสมในการที่เรานะคะจะปลูกบอนกระดาษด่างกันได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็คือแยกต้นออกมาแล้วปลูกนะ ไปปลูกกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ ในการที่จะปลูก เพราะว่า เอ่อเราจะให้รากเขาเดินดีก่อนนะคะ ค่อยขยับไซส์ให้เขาขึ้นไปนะ ตัวนี้ใช้เป็นกระถาง สี่นิ้วนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไป เลือกตัวที่มันเป็นมะพร้าวสับนะคะ ลงไปด้านล่างก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็หยิบต้นค่ะ ลงมาเลย จัดเรียงรากดีๆนะคะ จัดเรียงรากดีๆ ให้รากเขาอยู่ตามแนวขอบกระถาง เสร็จแล้วก็ ค่อยๆเติมวัสดุปลูกลงไป ตัวที่รากยาวๆ เราก็หยั่งรากลงไปก่อนก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะแบบนี้ นี่ค่ะ ก็ใช้มือหนึ่ง ดึงต้นเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ นี่นะคะ กระถางที่จะใช้นะคะ ถ้าไม่ใช่กระถางใหม่เนาะ เราก็จะทำการล้าง ให้สะอาดนะคะ เราค่อยนำกลับมาใช้ใหม่นะ อย่างกระถางบ้านเรานะคะ เวลาจะใช้ใหม่เราก็จะล้าง ใหม่ทุกครั้งนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็เติมลงไปพอประมาณ นะคะ แล้วก็เคาะๆกระถาง แล้วก็จับนิดๆพอนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดกดให้มันแน่นนะ จับแค่ให้เขาทรงตัวอยู่ได้ก็พอนะคะ แล้วก็ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งต้นค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะปลูกให้ดูสักสองต้นนะคะ เพื่อนแล้วก็จะไปดูสูตรตัวที่มันเป็น สูตรรดน้ำนั่นเองนะคะอ่ะ จับลงไปนะคะ แล้วก็ดูรากดูอะไรให้มัน พอดีในการวางเคาะๆลงไปนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เติมอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ กดลงไปนิดหน่อย แต่ไม่ต้องกดแรงนะคะ กดแรงเดี๋ยวต้นช้ำ ไม่ต้องไปกดรากกดอะไรด้วยแค่เคาะๆเนี่ยเขาก็อยู่ตัวแล้วนะคะ ดูบริเวณรอบต้น ให้ดีๆ ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูสูตรรดน้ำกันเลยนะคะ สูตรรดน้ำนะคะ ป้อมจะใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนค่ะ ผสมน้ำ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ นำเขาไว้ในตู้อบประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันนะคะ แล้วก็ค่อยๆพาเขาออกนอกตู้ การอบนะคะจะช่วยทำให้ใบเนี่ยไม่ค่อยทิ้งใบแล้วก็ไม่เหี่ยวเฉานะคะ รากจะเดินดีได้ง่ายกว่าไม่อบนั่นเอง หรือถ้าใครไม่อบก็วางไว้ในบริเวณที่ร่มลำไร แล้วก็คอยดูว่าเขานะคะมีความชื้นพอดีหรือไม่นะคะ ให้ชื้นก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดแช่น้ำหรือแฉะนะ นี่ก็เป็นการแยกบอนกระดาษด่างออกจากต้นแม่นั่นเองค่ะ